สวัสดีค่ะ ฟาร์มเพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มีรถเก๋งสวยๆ มารีวิวค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2016 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆเลย ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ เปิดปีใหม่มานะ ทางเรานะคะลดราคาให้เลยจากหน้าป้ายนะคะ 20,000 บาทค่ะ จากเดิมนะคะคันนี้อยู่ที่ประมาณ 449,000 เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้านะคะได้เป็นโครเมียม 2 เส้นสวยๆ แบบนี้เลย ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็ก two-tone ขอบ 16 นะคะ แม็กสวยๆเลยนะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนทั้งคันเลยนะคะ รับประกันว่าคันนี้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ กระจกเดิมแท้นะคะจากโรงงานนะคะ ทุกบานเลย กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายนะคะ LED มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ยังคงติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะ ติดอยู่ครบทุกตัวเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ ด้านหลังต่อเลยค่ะลูกค้า หัวน็อตนะคะ ลูกค้าหัวน็อตสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไข หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย รอยซีลนะคะ รอยซีลเดิมโรงงานนะ เล็บจิกติดนะคะ แบบนี้รอยซีลเดิมโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 โครงสร้างด้านในนะคะ รอยซีลสีเปลือกไข่สีเสมอกันแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเดิมๆนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักนะคะ หรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย ล้อแม็กนะคะ
เคยเห็นป้ายทะเบียนวอลแวนปะ เห็นป้ายทะเบียนวอลแวนปะ
ถัดมานะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้า คันนี้จะได้เป็นระบบ Engine Start นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 197,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD USB นะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีรอยแตกรอยยับเลยค่ะ ภายในนะคะไม่มีช้ำเลยนะคันนี้บอกเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่อยากแนะนำค่ะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันเลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนเดี๋ยว Fang พามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างหน้าตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังคงติดอยู่เลยนะคะ ตามจุดต่างๆนะ เม็ดอาร์นะคะ กลมๆสวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ ไม่มีขยับเลย รอยปั๊มนะคะ จากโรงงานนะคะ ก็ยังคงเห็นอยู่ชัดเจนนะคันหน้านะคะ ไม่มีคดมีงอเลยนะคะคันนี้ หัวน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะ ไม่ไหลไม่ยืมแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนสบายๆ ราคาเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทค่ะ สามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถนะคะ มาเช็คเครดิตได้ที่บริษัทเลยนะ หรือว่าสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางเพชรยนต์ได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ